สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างหมีพิโลก Channel นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปหาหัวเรือใหญ่กันครับช่างตะ ผมเพิ่งมาครับยังไม่เจอเลยครับ โอเคครับสักครู่ครับผมไปหาช่างตะกันครับ มาแล้วครับแต่เราเจอช่างตะครับ ช่างตะสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับหัวเรือใหญ่ของเรานะครับอ่าเป็นไงช่างตะวันนี้รถเยอะไหมครับ
เยอะครับ
โอ้
สองร้อยกว่าเบอร์
โอ้โหสองร้อยกว่าเบอร์วันนี้ได้แข่งจบไหมเนี่ยช่าง
มีแจ้ง
อ๋อแล้วทีมงานลูกน้องช่างตาส่งกี่เยอะไหม
ก็ส่งมาก็มีแต่แก๊งแถวบ้านอย่างเดียว
อ๋อ เอาถ้วยเอาถ้วยเดี๋ยวน้องนี่ถ้วยรางวัลนะครับโอ้โห ตอนนี้เพิ่งเพิ่งมาครับเสียงดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันทั่วๆครับ พอดีเลยมาเจอหัวเรือใหญ่ก่อน <laughs> โอเคครับช่างตาขอบคุณมากครับครับ
ครับนี้ meeting อ่าให้มาดูแลกเปลี่ยนความรู้กันครับว่า
อ่า
อ่าแต่ละพื้นที่ใช้กันแบบไหน
ครับผม
อ่า
วันนี้มาทั่วเลยใช่ไหมครับ
มากันทั่วตอนเนี้ย
อืมกำพงกำแพงมาหมด
คือจะได้รู้เลยว่าอ่ารถแต่ละพื้นที่ใช้กันแบบไหน
อืมครับผม
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศก่อนนะครับ
อ่าพาเดินดูในงานหน่อยครับ
นี่ ครับผมนี่ครับถ้วยรางวัลนะครับ โอ้โหสวยงามมาก นี่ นี่กำลังจับฉลากครับ เดี๋ยวเราไปดูเราไปดูทั่วๆกัน นี่ครับรถช่างนบนะครับเดี๋ยวช่างนบจะลงไปลองสนามก่อน นะครับ เดี๋ยวขับโดยน้องโจ้ครับ อันนี้ในสนามก็ยังแข่งอยู่เรื่อยๆนะครับโอ้ นี่ครับ โน่นครับโอ้โหรถย่ำนานนะเนี่ย โอ้โห ดินมันพุ่งเลยครับยอมนะครับฝั่งนี้ อืม อืม ช่างนบสวัสดีครับ ครับวันนี้ส่งกี่เบอร์ครับพี่ วันนี้ส่งกี่เบอร์เนี่ย อืมสองเบอร์เนี่ยครับอืม นี่ตัวจี๊ดลูกพี่ผมนะครับ <laughs> นี่ขับโดยช่างโจ้ช่างโจ้เดี๋ยวจะไปลองสนามนะครับ เดี๋ยวเรารอดูครับ นี่ครับนี่ช่างโต้งนะครับ ช่างโต้งอยู่ฝั่งแดงนะครับ ฝั่งนี้ไม่รู้ช่างอะไรครับฟังไม่ได้ยินครับ โอ้ยช่างโต้งน่าจะเข้าครับช่างโต้งน่าจะเข้าครับ อ๋อ แดงครับช่างโต้งเข้าไปนะครับ
ต่อไปนะครับคู่ที่สองครับสายเสมอแปดผ้าแดงพบกับสองหันษาสามหนึ่งหกสอง
รถท่าแล้วไม่น่าไหว
เดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปกันครับ เข้าเส้นแล้วครับ นะครับรอแล้ว
ตอนนี้เรามาดูคู่
นี่ครับรถช่างนบ ฝั่งแดงนะครับฝั่งซ้ายไม่รู้ช่างอะไรนะครับ น้ำเงินเข้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูทีมงานช่างโต้นะครับ โอ้ย สวัสดีครับช่างโต้งสวัสดีครับนี่นี่นี่ช่างโต้งตัวจริงตัวจริงอันนี้นี่นักขับเสียปั๊บแหม เป็นไงเนี่ยเปียกทั้งวันนะครับปั๊บนะ แหมโอ้แรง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 จริงเลย ตัวไหนปั๊บขับตัวไหน
ได้ไหมสองตัวพี่
อ๋อ
ตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อเขาส่งส่งกี่เบอร์นะปั๊บ
ยี่สิบ
ยี่สิบอืมนี่ชื่อชื่อทีมงานเลยนะช่างโต้ง
ช่างโต้งครับ
ช่างโต้งคนนี้นะรูปหล่อนะครับนี่ นั่นนั่นนั่น ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูทีมงานอื่นกันครับ
โอ้โห ช่างดังตามไปสุดโอ้ยสิบหกโลกลายโอ้โห คนนี้น่าโอ้ย เข้าเส้น สิบหกโลกลาย เอาไม่ใช่ โอ้ยจะเป็นสิบ
นี่ครับเราฟังโฆษกประชาสัมพันธ์เลยนะครับเพราะว่าเสียงดังน่าจะได้ยินอยู่นะครับ
ไปแล้วครับหกโลกลายคู่ต่อไป อ่าต่อไปนะครับ คู่ที่ห้าสิบสามอ่ะ คู่ที่ห้าสิบสามใช่ไหมอ่าโอเค สิบหกโลกร้ายนะครับสี่สิบสองอยู่แดงเจอกับช่างนางนะครับท่านพร้อมแล้วนำรถเข้าจุดสตาร์ทได้เลยคู่ที่ห้าสิบสี่มารอได้เลยครับทุ่งผู้ใหญ่หมู่แปดเก้าสิบสองแดงเจอกับช่างโต้งสองห้าแปดน้ำเงิน เอาละครับใจสิบหกโลกร้ายเข้าสู้แล้วนะครับตอนนี้รอช่างนาง อ่าตอนนี้นะครับ คู่ที่ห้าสาม ไอ้หนัง อ๋อเข้าแล้วครับขออนุญาตเรียกอ๋อมาเข้าแล้วเข้าแล้ว ครับคู่ต่อไปครับถ้าท่านรู้ว่าเป็นรถท่านนะครับเอามาต่อได้เลยนะครับผู้ใหญ่หมู่แปดครับเจอช่างโต้งคู่ต่อไปเรามาชมคู่นี้ครับคู่ที่ห้าสามสิบหกโลกลายพบกับช่างนางวัยรุ่นหมู่สี่
วัยรุ่นหมู่สี่ครับนี่นะครับใกล้ๆนี่ครับที่จอดเป็นกลุ่มนี่นะครับ
ออกมาแล้วครับโอ้สิบหกโลกลายนำมาอยู่สี่ศอกนะครับสามวาตอนนี้ทางนางก็แทงขึ้นมาเอาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ตอนนี้โอ้โห
น้ำเงินไม่รู้อะไรนะครับ
รอสิบหกโลกลายด้วยครับพอดีไปจ่ายยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยเอาละเอาละเอาละเอ
นะครับน้ำเงินเข้าสู้นะครับ
อวัยรุ่นหมู่สี่เข้า
วัยรุ่นหมู่สี่นะครับนี่ครับวัยรุ่นหมู่สี่
ต่อไปคู่ที่ห้าสี่นะครับ ผู้ใหญ่หมู่แปดนะครับเก้าสิบสองแดงเจอกับช่างตุ้งของห้าสิบสามน้ำเงิน
นี่ครับทีมงานวัยรุ่นหมู่สี่ครับตรงนี้ เดี๋ยวเรารอคู่ต่อไปนะครับน่า
อ่าคู่ที่ห้าสิบห้านะครับแถมรถเกี่ยวแจ้งขอเปลี่ยนล้อนะครับ
เราฟังเขาประกาศ
อ่าเลื่อนด้วยนะครับทีมงานทีมงานจดด้วยนะครับคู่ที่ห้าสิบห้าเลื่อนนะครับ ครับ เอามาดูคู่ที่ห้าสิบสี่ก่อนเลยนะครับ ผู้ใหญ่หมู่แปดครับเจอกับช่างโต้
นี่ครับช่างตรงนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ ที่มาบางทีมาสถานที่ตั้งกล้องมันไม่สะดวกนะครับ มันบังกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ
เอาละครับมองซ้ายมองขวาแล้วเช็คกันให้ดี ดูใคร
มาจะออกนะครับ ช่างตรง
เอาออกมาแล้วครับระหว่างผู้ใหญ่หมู่แปดกับช่างโต้งผู้ใหญ่หมู่แปดนำมาเล็กน้อยผู้ใหญ่หมู่แปดนำมาเล็กน้อยครับตอนนี้ผู้ใหญ่หมู่แปดนำมาผู้ใหญ่หมู่แปดนำมาช่างโต้งแทงแทงซ้ายแทงขึ้นมาแทงขึ้นมาโอ้โหหัวเสมอกันแล้วตอนนี้หมอบแทงกันแล้วช่างโต้งหมอบช่างโต้งหมอบแล้วหมอบแล้วไหลแล้วสุดท้ายเป็นช่างโต้งโอเคช่างโต้งเข้า
ช่างตรงเข้านะครับฝั่งนี้ครับน้ำเงินครับ
ไปนะครับไปนะครับ อ่า เลื่อนนะครับเลื่อนไปที่ห้าสิบหกนะครับผู้ใหญ่หมู่แปดเก้าสิบห้าแดง พบกับบุญเรืองท่อซิ่งหนึ่งสองศูนย์น้ำเงิน คู่ต่อไปถ้าท่านรู้ว่าเป็นท่านคู่ที่ห้าสิบเจ็ดสิบหกโลกลายสามสิบแปดแดงพบกับ ลั่นทุ่งหนึ่งสองเก้าน้ำเงิน ตอนนี้เรามาดูคู่ที่ห้าสิบหกนะครับผู้ใหญ่หมู่แปดเก้าสิบห้าแดงบุญเรืองท่อซิ่ง คู่ที่ห้าสิบหกนะครับผู้ใหญ่หมู่แปด อยู่แดงเข้าเข้าลู่แล้วนะครับ ตอนนี้ รอบุญเรืองท่อซิ่งนะครับ อ้าว